ปลวกคือแพะ เข้าใจกันใหม่ได้แล้ว ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับ เจอปัญหาคำถามเกี่ยวกับปลวกในเยอะมาก แล้วผมก็ อดใจไม่ไหวที่จะต้องขอทำความเข้าใจกับนี่เห็นต้นทุเรียนนี้ไหม เดิมทีผมปลูกบนจอมปลวกนะ นี่คือที่ราบๆของมัน แล้วก็นี่โคกจอมปลวกเลยเมื่อก่อนนี่ปลวกใหม่ๆสดๆเลยที่ผมมาปลูกนี่ผมปลูกเพื่อท้าทายพิสูจน์ไอ้ตรงนี้เลย <laughs> ผมเชื่อมาหลายปีแล้วต้นนี้เก้าปีแล้ว ว่าปลวกยังไงก็ไม่กินทุเรียนเนี่ยผมมาปลูกบนจอมปลวกเลย เนี่ยนี่ก็ปลวก เนี่ยแนวปลวก จนทุกวันนี้ก็ยังมีปลวกขึ้น <laughs> ยังมีปลวกขึ้นแต่ที่ไหนมันเคยตาย มีลูกหลายรอบแล้ว นี่มังคุดร้อยปี อยู่มาได้เป็นร้อยปีเคยตายเพราะปลวกมั้งไหม <laughs> นี่ผมโค่นขึ้นไปแต่งกิ่งเพื่อจะเปิดแสงให้ทุเรียนดู ได้แสงขึ้นมาบ้างแล้ว ตัดยอดหน่อยนึงแต่งกิ่ง <laughs> ยังคงเอาไว้อยู่นะทุเรียนร้อยเอ้ยมังคุดร้อยปีก็ ยอดกระโดงก็เปิดแสงให้มัน ให้ทุเรียนได้ถูก มาถึงเรื่องปลวกกันต่อเนาะ นี่ทุเรียนผมปลูกใกล้จอมปลวก <laughs> นี่จอมปลวกใหม่ๆสดๆนี่ ใหม่ขาวขึ้นทุกปีเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วนี่มังคุด ต้นนี้ห้าสิบปีขึ้นแหละ เคยตายเพราะปลวกมั้งไหม ถ้าจะตายเพราะผมโค่นแหละ <laughs> ขึ้นเลยแต่งอีก อยู่ได้เนี่ยห้าสิบกว่าปี เคยตายเพราะปลวกกินบ้างไหม แล้วผมปลูกอะไรนี่ไปขุดหลุมปลูกทุเรียนตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มเดิมทีมาบุกที่แปลงนี้เนาะ ผมขุดตรงไหนนี่ก็เจอแต่ <laughs> ไอ้เส้นทางปลวกนะทางไส้ไก่ของปลวกอะ ทางเดินปลวกอะพอขุดลงไปสักไม่ถึงเม็ดละมั้งแค่หน้าจอบเดียวหน้าจอบสองหน้าจอบก็เจอหลุมปลวกแล้ว เส้นทางที่ปลวกเดินแล้วก็มีไอ้ก้อนจาปลวกก็เอาไปทำน้ำหมักกันเยอะแยะ <laughs> ก็ปลูกกันเนี่ย เส้นทางเดินของปลวกคลองไส้ไก่ของปลวก ก็เจอเยอะแยะเนี่ยอยู่ใกล้ปลวกกี่เม็ด เคยเห็นมันกินตายมั้งไหมทุเรียน <laughs> ผมไม่เคยตายเพราะปลวกสักต้นนะ ในสวนยางปลวกเยอะต้นยางพาราของท่านเนี่ยที่ ล้มทั้งต้นแล้วก็ตายไปดูที่ราก รากแก้วรากอย่างลึกไปนะขาด แล้วไปดูอ๋อมีร่องรอยปลวก ท่านก็บอกว่าปลวกกิน จริงๆแล้วผมอยากจะบอกให้รู้ว่า สิ่งที่ท่านทำทั้งหลายเนี่ยไอเนี่ยเชื้อรามันเข้าได้ <laughs> เนี่ย เชื้อรามันเข้าง่ายเข้ากินยันรากยันนู่นแหละ มันเปื่อยตายเพราะรากมาทั้งนั้นแหละ นี่ผมมาแอบถ่ายที่ข้างเคียงเนาะ มันตายมาเพราะเชื้อรากินมาก่อนนะรากเน่ามาก่อนราในต้นยางกับราทุเรียนนี่ก็ท็อปท็อปตัวเดียวกันเลยครับ <laughs> รากเน่าโคนเน่าไฟท็อปเทอร่าตัวเดียวกันแหละ มันล้มเพราะไอ้ราก อย่างลึกมันรากแกนหลักมันอะ โดนเชื้อรากินแล้วก็ปลวกมันก็เป็นนักบำบัดเนาะ เนี่ยมันมันกัดแทะไอ้พวกหนังกำพร้าไอ้พวกเนี้ยให้แล้วจะได้ ล่อน สวยๆเนาะแต่มันเคยเห็นมัน กัดกินจนเข้าไปถึงเนื้อไม้บ้างไหม ถ้าต้นยางเนี่ยกัดกินปุ๊บยาน้ำยางออกปลวกก็โดนน้ำยางเกาะตัวตาย เราอาจจะเคยเห็นมดพวกเนี้ยตายคาเส้นทางที่น้ำยางน้ำยางไหลหรือว่าไปตายใน ถ้วยยางถ้วยอะไรเนาะ ไปกินนุ่งกินน้ำไปอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ปลวกนี่ไม่เคยตายท่านเห็นเนาะ ถ้าปลวกกินของสดจริงเนี่ยปลวกต้องโดนติดน้ำยางคาอยู่ให้ท่านเห็นบ้างนะ แสดงว่าปลวกไม่ไม่ได้กินของสดนะครับ อยากให้ท่านเข้าใจเสียใหม่เนาะทำความเข้าใจกันใหม่เนาะเรื่องปลวกเนี่ย เรื่องมดเรื่องอะไรนี่ผมไม่ห้ามเนาะท่านจะซื้อยาซื้ออะไรมาโรยกันมดกันอะไรนี่ ผมไม่ห้ามเพราะมดนี่มันพาเพี้ยไปเลี้ยงในง่ามของรากเนาะ มันอันตราย แต่ปลวกนี่ไม่มีทางที่จะกินรากของท่านแบบสดๆแน่นอน นอกจากว่ารากของท่านนี่ตายก่อนตายเพราะเชื้อราหรือว่าตายเพราะเหมือนกับการทิ้งกิ่งอะ รากก็เหมือนกับการทิ้งกิ่งเลย มาที่ต้นนี้สมมุตินี่เป็นราก อ่ารากเส้นหลักแล้วก็นี่รากแขนง สมมุติแขนงเนี่ยไปเจอเชื้อราแล้วก็ไปต่อไม่ได้การที่จะส่งพลังงานไปซ่อมรากเนี่ยไม่ไหวลงทุนแล้วไม่คุ้มสู้มาสร้างแขนงใหม่รากใหม่รากอื่นแทนจะดีกว่าก็เลยต้องทิ้ง <laughs> ไม่ส่งแป้งไปให้มันก็รากนี้มันก็ตายแล้วก็สร้างแขนงใหม่ขึ้นมา รากมันอย่างนั้นมันก็คล้ายๆเหมือนการทิ้งกิ่งนี่แหละ รากก็เช่นเดียวกันไม่มีคำว่าสร้างใหม่เอ้ยไม่มีคำว่าซ่อมแซม มีแต่สร้างใหม่เพราะซ่อมแซมนี่ใช้พลังงานเยอะกว่าสร้างใหม่อีก ก็เลยไม่คุ้มและส่วนที่ตายเนี่ยก็ นักบำบัดขยะอย่างปลวกก็ไปช่วยกินทำความสะอาดให้ถ้าปลวกกินของสดจริงๆนี่ทำไมมันไม่กินต้นนี้ครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆไปหากินไกลๆทำไมต้องสร้างคลองไส้ไก่สร้างโครงข่ายทางใต้ดินไปทำไมครับไปเพื่อจะไปหากินอย่างอื่นเนี่ยต้นเนี้ยกินกันเถอะ <laughs> ปีนึงก็กินไม่หมด ถ้าถ้ามันกินของสดจริงอะเนาะ ถ้าปลวกกินรากสดจริงทำไมไม่กินต้นนี้ครับ ดูเลยครับ อืม ที่นั่นนะเป็นเพราะผมตัดเปิดแสงให้ทุเรียนหรอก แต่ตายตายเพราะมือผม <laughs> ไม่ใช่ตายเพราะปลวก เนี่ยบางทีจะมาขุดหลุมปลูกไอ้นู่นไอ้นี่แล้วก็มาเจอจาวปลวกจาวปลวก <laughs> ในเนี้ยขุดลึกประมาณไม่ถึงครึ่งฟุตแล้วมั้ง จอบหน้าจอบเดียวก็เจอแล้วบางที แล้วก็มีลูกก้อนกลมๆเหมือนกับจาวมะพร้าวเออนี่ก็จาวปลวก <laughs> ก็ได้มาบ่อย เจอบ่อยนี่คือเส้นทางของปลวกเลย ทั้งผืนเนี่ยผืนเนี้ยผมขุด ที่ใดก็เจอบ่อยมากไม่ว่าจะปลูกนู่นปลูกนี่ก็เจอ จาวปลวกบ่อยๆผมไม่จำเป็นต้องไปหาจาวปลวกที่ ขุดที่จอมปลวกแค่ปลูกนู่นปลูกนี่เดี๋ยวผมก็เจอแล้ว จาวปลวกมันมีเส้นทางเดินของมัน เหมือนกับคลองไส้ไก่เลย ในทะเลทรายประเทศไนจีเรียเคยดูสารคดีไหม <laughs> ที่ทะเลทรายไม่สามารถเก็บน้ำได้อะ เขาก็ขุดหลุมตารางเม็ดละจุดตารางเม็ดละจุดแล้วก็เอาเศษไม้เนี่ย ลึกประมาณเม็ดได้มั้ง ขุดหลุมละเม็ดหลุมละเม็ดแล้วก็เศษไม้ยัดยัดไปเต็มเต็มขี้วัวใส่ ในในหลุมนั่นนะ แล้วก็ตารางเม็ดละจุดตารางเม็ดละจุดเขาทำอย่างเนี้ยในทะเลทรายของเขา จนว่าพอผ่านฤดูฝนเนาะพอผ่านฤดูฝนเข้าไป การที่เอาเศษไม้ผุๆใส่ไปลงไปเนี่ย ล่อให้ปลวกไปอยู่ <laughs> มีขี้วัวมี มีอันเนี้ย ขี้วัวก็ทำให้ไม้มันเปื่อยง่ายแล้วก็เนี่ยล่อให้ปลวกไปกินพอปลวกกินแล้วตารางเม็ดละจุดปลวกก็ทำทางไปหาสิทำทางไปหาตารางเม็ดนู้นทำทางไปหาตารางเม็ดนี้ก็เนี่ยเส้นทางปลวกแผ่ปูพรมไปทั่วพื้นที่ พอน้ำฝนน้ำฝนตกลงไปนะในหลุมเนี่ยมันก็แพร่เหมือนกับคลองไส้ไก่แหละ มันก็ไปตามทางปลวกนั่นแหละการที่ปลวกอยู่เนี่ยมันเก็บอุ้มน้ำดีดินของปลวกเนี่ย น้ำไหลผ่านลำบากแทนที่จะซึมลงล่างลึกเหมือนกับทะเลทรายทั่วไปเนาะกลายเป็นว่าพื้นที่ผืนนั้นของคนไนจีเรีย ปราชญ์ไนจีเรียปราชญ์ชาวบ้านนะ เก็บน้ำได้ปลูกพืชได้ จนเมื่อก่อนเขาบอกว่า ท่านนี้เป็นคนบ้าเนาะ สุดท้ายเนี่ย มีน้ำมีพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ ทั้งหมู่บ้านก็ มาเห็นวิถีการทำเกษตรแบบของแกเนี่ยการกักเก็บน้ำทำให้ทะเลทรายกลายมาปลูกนู่นปลูกนี่ได้เพราะเนี่ย เพราะปลวก <laughs> เพราะท่านสังเกตธรรมชาติ มาทำให้เป็นแหล่งเก็บน้ำให้ทะเลทรายของท่านปลูกพืชได้ เนี่ยบุญคุณของปลวก เราอย่าเนรคุณปลวกโดยการที่ว่าพอต้นไม้ตายแล้วมาโทษปลวกเลยนะครับ ผมยอมเสียลูกค้าไปหลายรายเนาะบางทีคุยไปคุยมาจะซื้อ น้ำหมักประยุกต์ผมจะโอนตังอยู่แล้วพอมาคุยเรื่องปลวกพอผมคุยปุ๊บ <laughs> ก็คุยเรื่องนี้ไปขัดใจก็นะ ก็กลายเป็นว่าไม่ยอมโอนตังให้ผมไม่ไม่ยอมซื้อเลิกคุยไปเลยก็โอเคไม่เป็นไร ผมยังไงผมต้องพูดความจริงและก็อยากจะนำเสนอเรื่องนี้ถามกันมาหลายครั้งก็อยากจะบอกแล้วว่า อยากจะยืนยันช่วยปลวกแล้วเนี่ยครั้งเนี้ย ผมยอมไม่ได้แล้วที่ให้ท่านมาโทษใส่แต่แพะเนาะ <laughs> หาว่าปลวกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ ไนจีเรียเนี่ยก็บูชาปลวกแล้วเดี๋ยวนี้ ไปดูดิ เขาได้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารกินทะเลทรายของเขาปลูกพืชได้เนี่ยเพราะปลวกเนาะ เนี่ยเขารู้ถึงบุญคุณของปลวกเขารู้จักสังเกตธรรมชาติ เขาผลิตอาหารได้เพราะปลวก <laughs> เมืองไทยเนี่ยเมืองเกษตรกรรมอันดับหนึ่งเนี่ยเก่งเรื่องจุลินทรีย์แต่แหมไม่เข้าใจปลวกเลย ปลูกทำไมทุเรียนในดงปลวกเดี๋ยวปลวกก็กินตายหมดดูดิถ้าตายมันกินต้นนี้ตายก่อน <laughs> ต้นนี้ผมปลูกแบบขี้เกียจอยู่ใกล้ปลวกเนี่ย เคยตายไหม <laughs> เพียงแต่มันโตช้าเพราะโดนบังแสงตอนเช้าเท่านั้นแหละ ปลูกบนจอมปลวกเนี่ยพี่ถูให้ท่านเห็นนี่ต้นนี้เก้าปีแล้วผมปลูกมาเก้าปีแล้วปลูกบนจอมปลวกเลยสมัยนั้นเนี่ยปลวกยังสดๆเลย <laughs> ที่ผมขุดลงไป ปลวกยังดินปลวกยังสดๆอยู่เลย นี่กลายเป็นปลวกร้างนี่มาสร้างใหม่นู่น มันก็ขยายไปทางนู่นพอตรงนี้เราปลูกแล้ว <laughs> มันขยายไปขึ้นสูงตรงนู้นเมื่อก่อนตรงนี้สูงสุด สูงสุดเมื่อก่อนตรงนี้เป็นจอมปลวก เนี่ยปลูกมาเก้าปีแล้ว อยากให้ท่านปรับความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องปลวกใหม่เนาะ นี่มาดูเส้นทางปลวก การที่ปลวกเดินทางนี่ มันจะไม่เดินทางเปล่านะมันจะสร้างเนี่ยหลังคาปกป้องมัน การที่สร้างอะไรคลุมไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเดินทางตัวเปล่าๆปี้ๆนี่เสร็จมดแดง มดแดงมากัดกิน <laughs> ผมเคยทำคลิปใน ติ๊กต็อก ไว้คลิปหนึ่ง เนี่ยเพราะเมื่อผม มาบี้ไอ้นี่ออกแล้วก็เจอปลวกมดแดงมาทันทีมากัดกิน <laughs> มันก็เลยต้องหุ้มตัวเนี่ย หุ้มด้วยดินเนี่ย การที่ทำทางเดินแต่ละครั้งนี่ ไปกอบดินกอบอะไรมานะไปขนดินความดูความอุตสาหะของมันนี่ มันจะไม่เดินทางโดยเปล่าๆเนาะ มันก็ต้องมีอะไรหุ้มตัวมันไม่งั้นนี่ ศัตรูธรรมชาติมัน <laughs> มดมันก็มากินปลวกนะมดแดง เนี่ยขนาดว่ามีภัยธรรมชาติอยู่เต็มไปหมดเนี่ยมันยังอุตส่าห์มาเนี่ย ทำความสะอาดต้นให้เราเนาะ ให้เข้าใจตรงนี้และปรับความเข้าใจสมัยนะครับ ถ้ามันกินของสดทำไมมันไม่กินลึกลงไปครับ ง่ายๆต้นยางท่านทำไมปลวกขึ้นเลยทำไมน้ำยางไม่ไหล ระเกะระกาเต็มต้นเลยครับ ถ้าปลวกมันกินของสด ถ้าปลวกสมมติกินของสดตรงนี้น้ำยางก็ไหลนะถ้าเป็นต้นยางมากินจุดนี้น้ำยางก็ไหลไหลกันเต็มต้นนะครับ <laughs> แต่นี่ไม่ ไหลตามทางที่ท่านเบิกให้เท่านั้นแหละ นี่เส้นทางที่ปลวกกินปลวกเดินทำไมยังมีหน่อที่จะงอกขึ้นมาได้ครับ นี่นี่นี่ ทำไมปลวกไม่กินอ่ะขวางทางมันอ่ะ นี่ ดูรังปลวกบ้านของปลวก มีต้นไม้พวกนี้ขึ้น ทำไมปลวกไม่กินนะครับเกะกะมันอ่ะเกะกะขวางทางมันอ่ะ ทำไมปลวกไม่กินนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนทำไมไม่กินอ่ะนี่ต้นไม้อื่น เนี่ยทำไมมันไม่กินนะครับ เกะกะขวางทางมันอ่ะถ้าเกิดมันกินแล้วให้ต้นนี้ตายไปมันก็จะได้สร้างโดยที่ไม่มีอะไรมาเกะกะขวางทางมันเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาอาหารไกลเนี่ยกินต้นเนี้ยอยู่ได้เป็นปีๆ <laughs> เนอะถ้ามันกินของสดอะ คิดง่ายๆแบบนี้นะครับ ภารกิจของมันคือเกิดมาเพื่อบำบัดขยะให้โลกเนาะทำความสะอาดเนี่ย หนังกำพร้าหรือว่าสิ่งที่ มันจำเป็นต้องย่อยสลายผุพังไปดีกว่าเป็นขยะให้กับโลกเนาะ เนี่ยเทศบาลของโลกเลย <laughs> นักบำบัดขยะมันอยู่มาก่อนมนุษย์เราอีก <laughs> นะเราเนี่ยมนุษย์นี่ มาทีหลังเขาเลยจะมาทำเป็นเจ้าปกครองโลกนะจริงๆจุลินทรีย์นี่อยู่มาตั้งแต่โลกยังไม่มีออกซิเจนเลยนะ <laughs> ไซยาโนแบคทีเรียอยู่มาผลิตออกซิเจนให้กับโลกมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะ ก่อนที่ จะมีไดโนเสาร์ก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีก ไซยาโนแบคทีเรียสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของโลก สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ย นั่นแหละเป็นตัวแรกที่ปลดปล่อยออกซิเจนให้กับโลกเมื่อก่อนโลกนี้เต็มไปด้วยก๊าซมีเทน เต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากการเผาไหม้ภูเขาไฟระบุงระเบิดอะไรเนี่ย เนี่ยเรามนุษย์เราเพิ่งมาอยู่ <laughs> เพิ่งกำเนิดมาบนโลกทีหลังแล้วจะมาทำเป็นตัวเองเป็นเจ้าโลกรู้ดีไปทั้งทุกอย่างแล้วก็กำจัดสิ่งที่กีดขวางไว้หมดเนาะ <laughs> ก่อนที่จะกำจัดอะไรนี่ศึกษาให้ถ่องแท้แล้วก็เข้าใจถึงแก่น ให้ดีเสียก่อนนะครับ เนี่ยผมจึงต้องออกมา พิสูจน์ให้ท่านเห็นออกมา ทำคลิปนี้เพื่อจะให้ท่านหลายคนประจักษ์เนาะ แล้วก็เอาไปพิสูจน์ต่อได้นะครับ แล้วก็เข้าใจกันเสียใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าใส่อารมณ์ไปบ้างเนาะ แต่ผมนี่รู้สึกจะทนไม่ไหวแล้วกับคำถามนี้เจอบ่อยมาก ก็อาจจะต้อง ชี้แจง และก็ ให้ปรับความเชื่อกันเสียใหม่นะครับ ทุกครั้งที่ผมมาขุดดินเพื่อจะปลูกอะไรก็แล้วแต่จะปลูกทุเรียนปลูกข่าตะไคร้อะไรก็แล้วแต่ <laughs> พอขุดไปหน้าจอบเดียว แล้วก็มาเจอจาวปลวก แล้วก็ผมก็ไม่ไม่มีคำว่าย้ายหลุมแล้ว <laughs> เจอยิ่งเจอตรงไหนผมยิ่งปลูกตรงนั้น แล้วก็ไม่เคยตาย <laughs> แล้วก็ปลอดจากเชื้อราด้วย ที่ที่ปลวกอยู่นี่ เชื้อราอื่นนี่ไม่ค่อยมาค่อยมาก้ำกายหรอก มันจะปลอดภัย แล้วก็จะโตให้งามๆด้วย <laughs> ปลูกข่าก็เหมือนกันเนี่ยว่ามาเจอหลุมปลวกนี่ ผมยิ่งชอบ <laughs> เอาข่ามาฝัง มันจะได้งามๆข่าคือจะได้ไม่เป็นโรคเชื้อรา ในแนวปลวกอยู่นี่เชื้อราไม่ค่อยชอบหรอก ถ้าจะมีก็ไตรโคเดอร์มาล่ะ <laughs> ที่อยู่กับเจ้าเจ้าปลวกอะ มีเชื้อราดีๆทั้งนั้นไมคอไรซาไตรโคเดอร์มาอะไรพวกนี้อยู่ครับ นี่เห็นสปริงเกอร์นี่ไหม นี่คือต้นทุเรียนที่ตายสวนพี่เมียผม ก็ ตายหลายต้น ตอนแรกนึกว่าปลวกโรยฟูราดานกันใหญ่ ครับที่ไหนได้ปรากฏไปกดไปหนอนตายทั้งนั้น <laughs> เนี่ยตอนหลังก็มาโรยฟูราดานอีก ผมก็ถามว่าโรยกันอะไร กันหนอนทรายแล้ว <laughs> กันหนอนนอนหงายบ้านผมก็เรียกหนอนนอนหงายเนาะ เนี่ยสตาร์เกิลจีหรือว่าไอ้ ฟูราดานที่เขาเรียก ตอนหลังนี่ไม่ได้ยินว่ามาโรยกันปลวกแล้วนะ <laughs> มาโรยไล่ไหลหนอนนอนหงายเนาะ <laughs> จะไม่โทษใส่ปลวกแล้ว เพราะขุดเจอไม่เคยเจอปลวกกินรากแล้ว <laughs> มีแต่ไปเจอจะๆเลยหนอนนอนหงายหรือว่า หนอนทราย ส่วนต้นนี้ที่ล้มนี่เพราะลม <laughs> ไม่ใช่ปลวก <laughs> แล้วก็ รากแก้วที่ขาดนี่ปลวกมากินทีหลัง ผมก็เคยบอกว่าทำไมไม่ ตัดพอยกได้แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็มานั่นใหม่ประคองใหม่ แกบอกไม่เอา แกจะทำแบบต้นนี้ นี่ครับต้นนี้ที่เคยล้ม อืม ส่วนนู้นก็ไม่ส่งอาไปเลี้ยงก็มาตรงนี้ก็มา แทงตุ่มตารากใหม่แล้วก็กลายเป็นต้นใหม่ นี่เป็นดอกแล้ว <laughs> เห็น <laughs> อยากจะเอาแบบต้นนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่สะดวกก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากแชร์ได้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คนไทยไม่รู้เนาะแต่คนไนจีเรียนี่นี่คือผู้มีพระคุณเขาเลยเนาะ <laughs> ผู้ที่ทำให้แผ่นดินของเขานี่มีอาหารกิน